สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงวิธีการใช้ property transform นะในการขยับแล้วก็ปรับรูปแบบการแสดงผลของ element นะครับ ซึ่งตัว transform เนี่ยมันก็จะมี property หลายตัวนะครับ เราจะแบ่งตัว property เนี่ยเป็น สี่ กลุ่มใหญ่ๆเนาะก็คือมี translate rotate scale แล้วก็ skew นะครับ มาดูกันว่าแต่ละตัวเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจาก translate ก่อนเนาะ translate เนี่ยมันคือการขยับตัว element นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก translate x กันก่อนนะครับ translate x เนี่ยถ้าเราใส่ค่าติดลบนะครับ มันจะขยับ element เนี่ยไปทางซ้ายนะครับ ถ้าเราใส่ค่าบวกเนี่ยมันก็จะขยับมาทางขวานะครับ นี่อันนี้เป็นการใช้ translate x ปกตินะครับ สามารถใส่ค่าติดลบได้ แต่ว่า translate y เนี่ยมันจะทำการขยับในแกน y นะครับ ถ้าเราใส่ค่าติดลบนะครับ มันจะขยับขึ้นบนนะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่ค่าบวกเนี่ย มันจะขยับลงล่างนะครับ แล้วก็อันที่สามเนี่ยเป็น translate ธรรมดานะครับ เราสามารถใส่ argument ได้ สอง ตัวนะครับ ก็คือแกน x แล้วก็ต่อด้วยแกน y นะครับ ถ้าเราใส่ลบสามสิบลบสามสิบ ทั้งแกน x แกน y เนี่ย มันจะทำการเยื้องขึ้นบน ถ้าเราใส่ค่าบวก สามสิบ พิกเซล สามสิบ พิกเซล แกน x แกน y เนี่ย มันจะขยับลงมาด้านล่าง ก็จะล้อกันไปแบบนี้ ถัดมามาดูตรงของ rotate กันบ้างนะครับ rotate เนี่ยก็จะมี rotate x rotate y แล้วก็ rotate ธรรมดานะครับ rotate เนี่ยมันจะไม่มีการขยับ element แล้วนะครับ element เนี่ยมันจะอยู่ที่เดิม มันจะเป็นการกลับด้าน element นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกลับด้านแกน x แกน y นะครับ หรือการกลับด้านในแกน z นะซึ่งตัว rotate นะครับ property value ตรงนี้เราจะต้องใส่เป็น degree เข้าไปด้วยนะครับ เราอยากจะให้ element ตัวนี้เนี่ยมันพลิกกี่องศานะครับ แล้วก็เอามาใส่ในนี้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจาก rotate x ก่อนเนาะ ค่า default เนี่ยมันเป็น ศูนย์ องศานะครับ ถ้าเราใส่ หกสิบ องศาเนี่ยเหมือนกับตัวไซส์มันเล็กลงนะครับ แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยมันกลับด้านในแกน x นะครับ แต่ถ้าจะให้เห็นภาพเราต้องมาดู เก้าสิบ องศานะครับ เก้าสิบ องศาเนี่ยมันก็จะกลับด้านในแกน x พอดีนะครับ เราก็เลยจะไม่เห็นตัว element ตัวนั้น แต่ว่าจะให้เคลียร์มากขึ้นแล้วก็ต้องมากด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้นะครับ มันก็คือการกลับด้านในแกน x นะครับทำให้ตัวหนังสือเนี่ยมัน upside down ทีนี้มาดู rotate y กันบ้างนะครับ แน่นอนค่า default เนี่ยเป็น ศูนย์ องศานะครับ หกสิบ องศาเนี่ยมันจะทำการพลิกแกน y เนาะ เก้าสิบ องศาก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือพลิกแกน y แล้วก็หายไปเนาะ แล้วก็ แปดสิบ องศาเนี่ยก็คือการพลิกกลับนะครับ เหมือนกับพลิกหน้าไพ่เนาะ ก็จะได้การแสดงผลประมาณนี้นะครับ สุดท้าย rotate ธรรมดาเนี่ยก็ยังใส่เป็นดีกรีหรือว่าองศาเหมือนเดิมนะครับ ค่า default เนี่ยจะเป็นศูนย์ ดีกรีนะครับ ถ้าเราใส่เป็นเลขติดลบนะครับ มันก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าเราใส่เป็นเลขบวกเนี่ย มันก็จะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หรืออาจจะเป็นสุดท้าย เก้าสิบ องศานะครับ มันก็จะทำการหมุนเป็น เก้าสิบ องศานะครับ ตัวถัดมาเป็น scale นะครับ scale เนี่ยก็คือเป็นการขยับไซส์ของตัว element ตัวนี้นะครับ ก็จะมี scale x scale y นะครับ แล้วก็ scale ธรรมดา scale เนี่ยเราใส่เป็นตัวเลขไปเฉยๆนะครับ ถ้าเราใส่หนึ่งเนี่ยจะเป็นค่า default นะครับ ถ้าเราใส่เป็น ศูนย์จุดห้า เนี่ย scale มันก็จะเล็กกว่าปกตินิดนึงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ศูนย์จุดห้า ใน scale x มันก็จะทำการหดไปครึ่งนึงนะครับของแกน x ถ้าเราใส่ไป หนึ่งจุดห้า นะครับ มันก็จะทำการขยายในแกน x เนี่ย หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ ซึ่งเวลามันขยายเนี่ย มันมันก็จะทำการขยายคอนเทนต์ด้านในไปด้วยนะครับ ตอนที่มันหดเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ตัวคอนเทนต์ด้านในมันก็จะหดตามไปด้วยนะครับ แล้วก็ที่ประหลาดอีกอย่างหนึ่งของตัว scale x เนี่ย มันสามารถใส่ค่าติดลบได้นะครับ แต่เวลาเราใส่ค่าติดลบเนี่ย มันจะทำการเหมือนกับ rotate y นะครับ ก็คือการ flip กลับด้านเนาะ ทีนี้มาดูตัว scale y กันบ้างนะครับ scale y แน่นอนค่า default มันเป็นหนึ่งนะครับ ถ้าเราเป็น scale y ศูนย์จุดห้า เนี่ย มันก็จะทำการหดในแกน y นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการขยาย หนึ่งจุดห้า ในแกน y นะครับ ส่วน scale y เนี่ยมันสามารถใส่ค่าติดลบได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราใส่ลบหนึ่งเนี่ย มันจะทำการเหมือนกับการ rotate x นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือการกลับหัว แล้วก็สุดท้ายนะครับ การใส่ scale ธรรมดา ถ้าเราใส่ ศูนย์จุดห้า เนี่ย ตัว scale มันก็จะเล็กลง ศูนย์จุดห้า เท่านะครับ ถ้าเราใส่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัว element ตัวนี้มันก็จะขยาย หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ แล้วทีนี้ที่แปลกที่สุดก็คือจะเป็นเลขติดลบนะครับ เวลาเราใส่เลขติดลบเนี่ย มันจะทำการกลับนะครับ ทั้งแกน x แล้วก็แกน y เราก็เลยจะได้เลขหนึ่งที่เป็นตามรูปแบบนี้นะครับ ถัดมาอันสุดท้าย skew นะครับ skew เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ rotate นะครับ การใส่ value เนี่ยมันจะต้องเป็นการใส่ในรูปแบบขององศานะครับ ถ้าผมใส่ลบสามสิบ องศาเนี่ย มันจะทำการเยื้องนะครับไปทางขวานะครับ สามสิบ ก็จะเยื้องไปทางซ้ายนะครับ หรือว่า หกสิบ ก็จะเยื้องมากหน่อยเนาะในแกน x นะครับ เหมือนกันนะครับ ในแกน y เนี่ย ถ้าเป็นติดลบเนี่ย มันก็จะทำการยกทางขวาขึ้นนะครับ ติดบวกก็จะยกทางซ้ายขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะยกทางซ้ายขึ้นมากหน่อยนะสำหรับ หกสิบ ดีกรี ผมใส่ติดลบติดลบเนี่ย skew เนี่ย มันก็จะทำการเยื้องขวาแล้วก็ยกขวาไปในตัวนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เยื้องซ้ายยกซ้ายไปในตัวนะครับ หกสิบ ดีกรีเนี่ย มันจะเป็นการเหมือนกับเยื้องซ้ายยกซ้ายแล้วก็พลิกออกมาในรูปแบบนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้เขียนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเนาะ เราก็เลยทำตัวรูปแบบนี้ออกมาให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ น่าจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย